สวัสดีเช้าวันใหม่ที่นครพนมนะคะ วันนี้เฮ็ดงานแล้วค่ะ หลังจากซักผ้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องหญิงกะมาสิไปกินข้าวค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ชื่อดังของเขาค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ไม่รู้ว่าเปิดไหม เมื่อวานไม่เปิดค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเอสโซ เอ็กโซ มีสามสาขาค่ะ กรุงเทพฯก็มีสาขาหนึ่งค่ะ แล้วก็อยู่หม่องหน้าโลตัสก็สาขาหนึ่ง แล้วก็หม่องนี้อีกสาขาหนึ่งค่ะ หม่องที่เราจะไปหน้าพลอยซุปเปอร์นะคะ อันนี้อยู่นครพนมนะคะ ไปค่ะ เลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้ายค่ะ อันนี้ธนาคารกรุงเทพก็คือตรงที่เราไปพักนะคะ ที่ไปพักเยื้องกับธนาคารกรุงเทพค่ะ ออกมาเลาะจักหน่อย น้องเป็นสาวนครพนม นี่ ร้านนี้เปิดแล้วเหรอ นี่วินเซอร์ โรงแรมที่น้องหญิงพักเมื่อคืนค่ะ ชื่อวินเซอร์ค่ะ แล้วก็มาซักผ้าตรงนี้ค่ะ เนี่ยซักผ้านะคะ เขาเรียกว่า วัตนิค่ะ นี่หม่องนี้หม่องซักผ้าเมื่อสักครู่นี้นะคะ แม่บ้านเพิ่น ยับคงยับขาแน่ เชอ นี่ค่ะ หยอดเหรียญสแกนมาผ่านผัวมันถูปุบปับปุบปับมันถูปุบ จะไม่หรอกค่ะ ตรงไปค่ะ เฮาสิเลี้ยวซ้ายนะ เพราะเฮาสิไปกินก๋วยเตี๋ยว สิไปเบิ่งว่าอยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่ ตอนนี้ขณะนี้เวลาอยู่ที่ 2 โมงครึ่งเองค่ะ 2 โมงครึ่งเอง กว่าจะถึง 10 โมง เราต้องไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็สิไปนั่งที่คาเฟ่สวยๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็นั่งตัดคงตัดคลิป บ้านสันติสุขโรงแรมหรือเปล่าวะ ดูสิ เฮ้ย จริงๆด้วย อุ๊ย น่าพักนะ อ้าว อุ๊ย ถนนบำรุงเมือง อันนี้ศูนย์ราชการแก่นนะคะ สิมากินก๋วยเตี๋ยวสิรีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกว่า สิเปิดปะนะ เปิดจักโมงถึงจักโมงบุ เขาต้องพักบ้างอะไรบ้างนะ นี่เขาสิเข้ามาถนนเส้นนี้นะ รู้สึกว่าน้ำหนักเยอะมาก เสื้อผ้าใส่ไม่ได้เลยอะ เมืองนี้เมืองโบราณนะคะ เมืองเก่ามาก สถานที่โบราณก็เยอะมากนะคะ นี่ค่ะ เห็นฝั่งขวาปะคะ พลอยซุปเปอร์ พลอยซุปเปอร์ห้างสรรพสินค้าของชาวนครพนมนะคะ รถคันสีเหลืองออก เฮาก็เสียบทันทีค่ะ มันเสียบได้บ่ละแม่จ๋า บ่ต้องเสียบ เสียบนี่ก็ได้ นี่นี่นี่ วันนี้ก็จอดได้ ไม่ต้องรอ โอ้ย บ่ทันได้เปิดอยู่ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเอสโซค่ะ บ่ทันได้เปิดอยู่ เปิดจักโมงแล้วแม่ป้า บ่ทันได้เปิดอยู่แม่ น้ำซุปบ่ทันแล้วอยู่ค่ะ แล้วเปิดจักโมง ยังไปถามก็ได้ เออ แม่เปิดกี่โมงคะ เดี๋ยวยังไปถามป้าจำนง โอ้ย เขาบอกว่าเอาเก้าอี้ลงคือเปิดนะคะ <laughs> ประมาณ 9 โมงจ้ะ ไม่ได้กินดอกค่ะแม่ นี่ถอยแล้ว เนื้อยังไม่เปื่อยค่ะ ประมาณ 9 โมงถึงจะกินได้นะคะ ประมาณ 9 โมงถึงจะกินได้นะคะ เฮาก็ถอยนะคะ เพราะว่ามีรถมาสวมรอยข้างหลังเฮานะคะ เห็นอยู่ไหมจ๊ะนะ เห็นอยู่ค่ะ ไปกินกาแฟรอลูกค้าดีกว่า ไปนั่งคาเฟ่สวยๆรอลูกค้าดีกว่าเนาะ ไปจ้า พาเพื่อนๆเลาะนครพนมนำค่ะ เมื่อสักครู่นี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวเอ็กโซนะคะ เจ้าดังนะคะ แซ่บ แซ่บสุดค่ะ แซ่บสุดค่ะ แซ่บสุด เดี๋ยวมากินพันธุ์ไทยตรงนี้ใกล้ๆเนี่ย เราก็นั่งตัดคงตัดคลิปไปนะคะ เอ้า เออ เข้าใจแล้ว ฉันเห็นอยู่ตรงไหนนะ บรรยากาศอันนี้ตลาดสดเพิ่นนะคะเด้อ คนหลายๆนี่คือตลาดสดเพิ่นนะคะ เหลืองๆเนี่ยทางขวาเนี่ย ตลาดสดนครพนมค่ะ น่าจะเป็นการปรับปรุงใหม่นะ 2557 จริงๆด้วย อาจจะมีหลายตลาดมั้ง เปิด ร้านทองอะไรเนี่ย เออ ก็ทำใหม่เหรอ แล้วเปิดขายฝั่งไหนล่ะ ปิดปรับปรุง เจอพันธุ์ไทยแล้วค่ะ ไปนั่งสวยๆกับพันธุ์ไทยละกันเนาะแม่เนาะ ก็ให้จอดไปแล้ว วันนี้ก็ได้ค่ะ เปิด 6 โมงผัวอันนี้ก็เปิดที่เสาร์นะคะ ผัดไทยที่นครพนมค่ะ เอาอันนี้ลงกัน อ้าวจ้า ลงมาลงมาค่ะ เราสิไปกินพันธุ์ไทยนะคะ ไม่รู้ว่าที่นี่เขามีที่นั่งกินไหมนะคะ อ่ะ นี่อยู่นี่เด้อ